ชลบุรีนะครับก็เป็นความเชื่อของชาวจีนเขาก็จะทำบุญกันนะครับโดยเฉพาะผีที่ไร้ญาติ
อืม
ครับ
นะฮะป่าช้าที่ผีที่ไร้ญาติเขาก็มองเห็นนะ ว่ามีผีเนี่ยมันมาสถิตอยู่เต็มเลย พิธีของเขาคือว่าหนึ่งเขาก็จะไปจับผีมา
ผีไม่สถิตพี่แป๊ะ
เหรอ
สิงสิงสิง
เอาสิงผีสิงกันแล้วกัน นี่นะฮะคือพิธีเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเขาจะไปจับผีมา ไปจับผี แล้วก็เอาผีที่ว่านี่มาเลี้ยงข้าวให้ผีกินข้าวให้ผีไปดูหนัง
บังคับกินข้าวเหรอ
แล้วก็ส่งท้ายก็คือว่าส่งผีไปเกิดนี่
อ๋อ
อืม
กิจกรรมเขานี่แบบนี้
ไฮไลท์ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่นี่นะฮะที่ศาลเจ้ายี่แปะกงอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยนะครับประธานศาลเจ้ายี่แปะกงเนี่ยคุณสม ผลสามารถ ได้จัดพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือพิธีจับวิญญาณ จับมาทำอะไรฮะเอามาเลี้ยงข้าวก่อนเลี้ยงข้าววิญญาณเลี้ยงข้าวผีก่อนนะครับแล้วก็ให้ดูหนังด้วยนะกลางคืนให้ดูหนังด้วยให้อิ่มเอมเปรมปรีเลยนะครับพอสุดท้ายปั๊บเนี่ยกินข้าวเสร็จอิ่มเสร็จดูหนังเสร็จบันเทิงเสร็จเนี่ยส่งผีไปเกิดเลยส่งดวงวิญญาณไปเกิดใหม่ เมื่อวานนี้คุณมาจง คุณโยกฮะ
ค่ะ
คนเขาก็จะชอบว่า
ครับ
ชอบดูว่าเนี่ยพิธีเนี้ยจับผีได้กี่ผีแต่เขาเรียกว่าเป็นดวงไง
อืม
วิญญาณกี่ดวง
อืม
วิญญาณกี่ดวง
อ่า
ปรากฏว่าในจับได้116ดวงตูเอาภาพมาคู่กันภาพเมื่อที่พี่จงอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยตัวเลขอะ เอามาสิ
อ๋อ
มันตรงกันนะมันตรงกันอย่างน้อย2ตัว
ครับ
มันตรงกันอย่างน้อย2ตัว
อืม
นี่ผมพูดเรื่องผีหรือเรื่องเลขวะเนี่ยผมก็ยังงงเหมือนกันนะไปโฟกัสเรื่องจำนวนผีนี่คือเขาถามว่าไอ้ตรงจุดไหนเนี่ยเห็นผีเห็นวิญญาณเขาก็บอกว่าเนี่ยโหนี่พอเข้าพิธีปั๊บนี่เห็นเลยนะโดยเฉพาะผีไม่มีญาติเนี่ย ต้องการที่จะไปผุดไปเกิดเนี่ย แต่ว่าไปเกิดไม่ได้นะครับก็ต้องมีพิธีแบบนี้ เป็นชาวจีนที่เขาเชื่อเขาจะมีพิธีแบบนี้นะครับทุกปีเลย
ครับ
เป็นการทำบุญนะครับเนี่ยก็เรียกว่าผีไร้ญาติว่าอย่างนั้นนี่จุดนี้มีผีทำพิธีเอาจับเลย
อ๋อ แล้วเขานับเหรอ
นับสิเป็นจุดๆไปไงมีกี่วิญญาณมีกี่ดวงเนี่ยได้116ดวง
เวลาจับอ่ะ อ๋อ อ๋อ
ครับ
นี่นะครับ
อ๋อ16ใช่ไหมที่พี่แปรจะหมายถึงใช่ไหม
ใช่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 นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมอย่างน้อยก็2ตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยไอ้ที่ตะงอยที่ต้นหมากเหลืองเนี่ยนะคะ
ครับ
คืออย่างนี้เขากำลังจะแตกก้านออกมาใหม่แต่ว่าอาจจะเป็นโรคพืชก็เลยแตกออกมาแล้วหงิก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 
อ๋อ
แล้วดันหงิกเป็นรูปคล้ายเสียญพญานาคพอดี
อ๋อ
ครับ
แค่นั้นละค่ะ
ครับ
อืม
ไปไหนต่อดีอ่ะ คือ20
ไฟไหม้ไฟไหม้ อ่าไฟไหม้ชลบุรี
ตู่ไม่อ่านแชทพี่เลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>